พี่ มีอะไรจะบอกพี่แน็ก
เออ
มีอะไรจะบอกจริง
อะไรอ่ะ
ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ Shopee มีส่งฟรีทั่วไทย
ว้า รู้ไหมที่ PS ดอกเบี้ย 0% ก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทย
เฮ้ยจริงดิไปดูรถแล้วนี่ไปดิ
ไป ไหน
นี่คันนี้เลย
เฮ้ยนี่มัน D-Max
SLX Cab เป็นไง
ปี
ปี 2004 แต่มันมีพิเศษกว่านั้นพี่แน็กคือ
เลขไมล์ 90,000
เป็นไงโคตรสด
สดกว่านี้ ต้องมีแล้วน้อง แต่ถ้าสดกว่าน้อง ก็ต้องคันนี้แหละพี่
อุบะตายเลยโอ้โห
ขอดูเครื่องยนต์หน่อยดีกว่า โอ้ย
เนี่ย เฮ้ยพี่แน็กอันนี้มันเครื่องเท่าไหร่นะพี่
เครื่อง 2005
เฮ้ยใช่เหรออันนี้มันคือเครื่องอะไรพี่
ใช่ เครื่องยนต์ ดูเลยครับ หูน็อตเป็นไง น็อตแก้ม
ฮะ
ครับ
เป็นไงโคตรสวย
คันนี้เปิดราคาอยู่ที่
179,000 บาทนี่โยนมาให้เลยนะเนี่ย
ผ่อนสบายๆ 6,000 กว่าบาทแต่3 ปีเท่านั้น
ใช่
เหมือนผ่อนมอไซค์
ใช่ครับผ่อนระยะสั้นเนาะ
ใช่
สำหรับคันนี้พี่แน็ก ภายในอยากให้ดูมากเลย
ไป
ไปดูภายในดีกว่า
ดู นี่เป็นกำมะหยี่แท้โรงงานนะครับ แล้วก็นี่ตะเข็บหลังคาเป็นไง
ก็คือเดิมๆมาคือแบบนี้เลยเนาะพี่
ใช่ คอนโซลเป็นไงน้องเบส
คอนโซลคือเดิมๆนะครับนี่คือสวยมาก
สวยมากเลี่ยมมากดูเลขไมล์ครับ 90,000
ใช
ค่รับดูเบาะแคปด้านหลังครับ นี่เป็นไง
เป็นหนังนะอันนี้เป็นหนังเหมือนไม่เคยนั่งเลยนะ
ใช่
แล้วก็นี่ครับ
ไป
ถ่ายน้ำมันเครื่องล่าสุดกับยุงนี้เลย 90,000 โคตรน้อยไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่า
ส่วนด้านหลังจะเป็นแม็กไลเนอร์อยู่ครบแจ๋วไหม
แจ๋วดิพี่ดูดิ เคยใส่ของไหมเนี่ยเคยบรรทุกของไหมเนี่ย
ใช่
ไม่เคยเลย บรรทุกแต่กิ๊กอย่างเดียวเป็นเอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไม่เหมือนพี่นะ
ห้ามพูดเรื่องนี้ มันเป็น
เอา
ครับ
ไปไม่ถูก
สำหรับคันนี้ออกง่ายจ่ายเพียง
999 บาท
แถมฟรี
ขัดเคลือบสี
แถมฟรี
กล้องติดหน้ารถเป็นไง
สุดยอดจริงๆ
นะสำหรับใครอยากได้คันนี้นะทำไงพี่แน็ก
ติดต่อมาที่
นี่ข้างบน ไม่ใช่บนฟ้าด้วยเนี่ยบนมือเนี่ยบนหัวเนี่ย
ครับ
เนาะ
แล้วพบกันที่ PS Auto สวัสดีครับ